สวัสดีครับผมวันนี้นะครับน้องดีม เอสทีมอินเตอร์เทรด นะครับตรานกเงือกนะครับก็ นะครับมา พามานะครับผมมาดูแปลงนะครับ ส้มสายน้ำผึ้งนะครับอายุ1 ปีครึ่งนะครับผมเป็นแปลงใหม่นะครับซึ่ง นะครับวันนี้ก็มาอยู่นะครับกับเกษตรกรนะครับ พี่เอกนะครับจาก สวนส้มนะครับสายน้ำผึ้งนะครับผมที่แม่คะนะครับอำเภอฝางนะครับวันนี้ นะครับจะพามาดูโรคและแมลงกันนะครับพี่เอกครับนะ ลองเคาะดูครับพี่ว่าวันนี้จะเจออะไรบ้างนะครับอันนี้นะครับไม่มีอะไรนะครับเป็นกระดาษเปล่านะครับ ลองเคาะดูนะครับ ว่าในช่วงนี้นะครับจะเจออะไรบ้างนะครับ นี่นะครับ จะเห็นนะครับ ไรแดงนะครับไรแดงอัฟริกันนะครับจำนวนมากเลยนะพี่ ในช่วงนี้นะครับทำไมไรแดงระบาดนะครับในหน้าหนาวนะครับ
มันเป็นฤดูของมันนะครับผมหน้าหนาว เป็นการ สังเกตได้ว่าใบมันจะออก ซีดๆมันจะไม่ค่อยเขียวครับผม
อ๋อครับ
เรามาดูใกล้ๆมันใบมันจะหมองๆครับผม
ครับผมแล้วก็
เราก็
นะครับ
มาเคาะดูว่ามัน มีอะไรบ้างครับ
ทางพี่เอก เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนครับในที่จะมาใช้ในเรื่องของการป้องกันกำจัดไรนะครับ
อ๋อเป็นตัวมูโซ่ครับของเอทีม
ครับผมก็นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวหลังจากการฉีดพ่นแล้วนะครับ ทางผมนะครับน้องดีมนะครับก็จะมานะครับ ถ่ายให้ทาง ท่านผู้ชมนะครับได้ชมกันอีกรอบนะครับว่า ประสิทธิภาพนะครับของผลิตภัณฑ์มูโซ่นั้นนะครับเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะครับวันนี้น้องดีม เอสทีม นะครับน้องเงือกนะครับก็กลับมาอยู่กับ ทางสวนพี่เอกนะครับหลังจากวันก่อนนะครับที่มาได้สำรวจไรแดงแอฟริกันนะครับในสวนส้มนะครับวันก่อนนะครับที่ ได้ดูกันนะครับแล้วก็ วันนี้ครับ หลังจากฉีดพ่นมูโซ่ไปเมื่อ วันก่อนนี้ เป็นไงบ้างครับพี่เอกวันนี้
วันนี้รู้สึกดีครับผมดีมากครับผม
ดูจากกล้อง จุลทรรศน์ ในตัวนี้แล้วพบว่าเป็นไงบ้างครับพี่
ตายเยอะครับตายดีมากครับผม
แล้ว
เทียบกับวันแรกนี่ โหดูด้วยตาก็เห็นครับผม
ที่เคาะกันนะครับวันนั้นเคาะกันกี่ช่อก็
ครับผม โดนทุกช่อครับผม
โดนทุกช่อนะครับไรแดงอัฟริกันนะครับวันนั้น วันก่อนพี่เอกใช้ผลิตภัณฑ์ มูโซ่อัตราเท่าไหร่พี่
อ๋อพี่ใส่150ต่อน้ำ200ครับผม
อ๋อ บวกกับยาเพี้ยไฟทั่วไปได้ไม่มีปัญหาใช่ไหมครับแล้วก็
ครับผม ครับครับ
ทั้งไรแดงนะครับ แล้วก็ไข่ค่อนข้างที่จะ เกลี้ยง
เกลี้ยงครับเกลี้ยงพอใจครับผมพอใจ
อัตราที่ 150 นี่ถือว่า 150 ซีซีต่อน้ำ 200 ลิตรนี่ตาย 100% นะครับ
ครับ100%ครับผม
ครับผมวันนี้ก็ต้อง ขอบคุณนะครับทางพี่เอกมากๆนะครับที่ นะครับเป็น ผู้มาร่วมทดสอบนะครับ ผลิตภัณฑ์มูโซ่นะครับ แล้วก็เป็นผู้ใช้จริงด้วยนะครับในสวนนะครับ ผมก็ขอขอบคุณมากครับผม